สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าก็สิเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่สิเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่นึงนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆจากทางช่องนะครับผมแนวทางที่เสียไว้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับ เป็นของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับดอลลาร์ได้ ออกมาจากวัดแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าในวัดเพิ่นได้จัด งานบุญนะครับมีเสียงเพลงเสียงดังนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำภายในวัดนะครับไม่พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ก็มีช่วง หนึ่งนะครับบางช่วงบางตอนนะครับที่ได้คุยกับปู่ แล้วก็ได้เอาตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกันเนาะพี่น้องเนาะมานำกัน สี่ช่องครับวันนี้มีบ่าวเฒ่า แม่หมูนะครับผมแล้วก็แม่เกดดอลล่านะครับพี่น้องมานำกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะครับหลังจากที่ได้คุยกับปู่นะครับปู่เพิ่นยังบอกอีกว่างวดนี้นะครับเพิ่นสิให้ลงคลิปเป็นงวดสุดท้ายนะครับพี่น้องเป็นที่น่าตกใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ ยังให้ตัวเลขคือเก่านะครับปู่เพิ่นบอกจังซั่น แต่เพิ่นสิบ่ให้ทายถ้ำแล้วนะครับพี่น้อง แล้วบ่ฮู้ว่าเหตุผลประการใดนะครับงวดนี้นะครับปู่เพิ่นก็ยังให้มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับพี่น้องเราไปฟังจากปากปู่พร้อมนะครับว่าปู่เพิ่นจะให้งวดสุดท้ายอีหลีบ่นะครับผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
คลิปสุดท้าย
อ่าคลิปสุดท้ายครับปู
อ่าว่าอ่าคลิปสุดท้ายต่อไปคือบ่ลง
ครับ อ่าครับผม
มันมีเท่านี้ให้ให้บนเรียนบนเรียนล่างมีเท่านี้ เขามีที่ไปที่มาของเขาก็แล้วกันล่ะ
ครับปู
ถ้าว่าให้ให้กลับน้ำ
ครับผมอันนี้เป็นตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับพี่น้องที่เพิ่นได้เขียนให้ในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับมี สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับพี่น้องบนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามที่ปู่เว้าในคลิปนะครับพี่น้อง อ่าดอลลาร์บ่ได้อัดคลิปให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งยาวปานใดเพราะว่า นะครับมื้อนี้มีงานบุญประจำปีประจำวัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีเสียงเพลงเสียงดังนะครับก็ได้คุยกันนิดนึงนะครับเพราะได้คุยกันเฉพาะตอนที่เพลงมันหยุดไปนะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่นะครับดอลลาร์เอาไม่พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นตัวเลขเลยนะครับผมแล้วปู่เพิ่นบอกว่าสิให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะครับก็คืองวดสุดท้ายในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับพี่น้องแต่ตัวเลขนะครับปู่ยังสิให้คือเก่านะครับ นะครับผมจังใดงวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกัน ฟังเสียง ปู่นิดเดียวนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ